คาราบาวเปิดโครงการ Carabao Coach the Coaches ปี ห้า ต่อยอดคาราบาว คัพ ยกระดับโค้ชฟุตบอลไทยด้วยหลักสูตรจากโค้ชระดับโลก บริษัท คาราบาวกรุ๊ป จำกัด มหาชน ตอกย้ำผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ คาราบาว คัพ และผู้นำ Sport Marketing นำประสบการณ์ฟุตบอลระดับโลก สู่วงการฟุตบอลไทย ผนึกความร่วมมือฟุตบอลลีกอังกฤษ สานต่อโครงการ Carabao Coach the Coaches ปี ห้า นำโค้ชฟุตบอลระดับโลกจากอังกฤษ มาถ่ายทอดความรู้ ทักษะ และเทคนิคฝึกสอนฟุตบอลให้กับโค้ชฟุตบอลไทยระดับเยาวชน ยกระดับเสริมสร้างศักยภาพผู้ฝึกสอน ส่งต่อความรู้สู่เยาวชนไทย ต่อยอดการพัฒนานักเตะเยาวชนสู่เส้นทางอาชีพในอนาคต
I- I'm going to speak first on the overall subject that we have uh, coaches from
Burnley.
Burnley and from Bristol Rover, right? And then later they will ask you a question through translator. ปีนี้เป็นปีที่ ห้า นะครับที่คาราบาวได้จัดโครงการ Coach the Coaches นะครับและทุกปีที่ผ่านมาเราก็ได้โค้ชจากสโมสรในประเทศอังกฤษ มาให้ความรู้โค้ชของเรานะครับ ปีหนึ่งก็จะส่งมา สี่ ท่านนะครับ อย่างปีนี้เป็นปีที่ ห้า เราก็มีโค้ชสองท่านจากสโมสรเบิร์นลีย์ซึ่งกำลังจะได้ขึ้นไปเตะในพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็อีก สอง ท่านจากสโมสรบริสตอลโรเวอร์นะครับทั้งสองท่านเนี่ยมีความรู้อย่างบริสตอลโรเวอร์เนี่ยเป็นสโมสรที่อยู่ในประเทศอังกฤษมา หนึ่งร้อยสี่สิบ years นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าปีนะครับมีความรู้ความสามารถเรื่องฟุตบอลอย่างมหาศาลก็มาถ่ายทอดความรู้ให้กับเรา ปีนี้เป็นปีที่ ห้า ที่เราจัดโครงการนี้ แล้วก็เรายังจัดต่อๆไปตราบใดที่เรายังมีความสัมพันธ์ และมีการทำงานควบคู่กับ อี เอฟ แอล ในการทำงานเรื่องคาราบาวคัพต่อไปครับ
Uh, we've brought um, ideas, fresh ideas that are probably new to uh, to Thai coaches. We've made, we've brought some really simple things that we that we do at our academy um, because we weren't too sure on the level of the coaches, um, and we we hopefully, uh, being halfway through, have helped a hundred and eighty coaches already get some ideas of what it looks like when we're coaching and developing young children. Um, we've also told the, the coaches a little bit about what actually goes on in the club, not just the football side of things, but the, the other departments that, that, uh, operate in the club.
นะครับ ก็ไอเดียใหม่ๆ ที่ฟุตบอลไทยจะได้เรียนรู้นะครับ สิ่งง่ายๆที่เขาทำ session การฝึกซ้อม ซึ่งมั่นใจว่าโค้ชจะนำไปใช้ได้ ตอนนี้ สาม รุ่นแล้ว โค้ชกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ท่านจะไปกระจายต่อทีมต่อเด็กๆ แน่นอนนะครับ รวมไปถึงเรื่องการปฏิบัติการต่างๆในสโมสร ซึ่งไม่ใช่แค่เป็นด้านของฟุตบอลด้านอื่นๆนะครับ ก็มาให้ความรู้กับพวกเราด้วย
I think the main one of the biggest things for me and Dave that we've we've sort of focused on is building confidence in coaches. It's not Not just about what we can show them and tell them, but them actually doing it. They've been physically delivering sessions and it's building confidence in themselves.
นะครับเรื่องของการสร้างความมั่นใจในฐานะโค้ชนะครับไม่ใช่เรื่องของเทคนิคทักษะครับแต่ความมั่นใจในการวางแผนในการสื่อสารไปถึงผู้เล่นเพื่อพัฒนาผู้เล่นให้เป็นผู้เล่นที่เข้าถึงศักยภาพที่ดีที่สุดครับ
Yeah, of course. Um, we've brought a, a real energy and enthusiasm to try and support the, the Thai coaches here in Thailand um, to help them develop their players back at their clubs or their schools.
พลังงานแล้วก็ความรู้ใหม่ๆนะครับเพื่อนำไปพัฒนาผู้เล่นไม่ว่าเป็นทีมโรงเรียนหรือทีมสโมสรนะครับ
We've shown different examples of what we do back home at Bristol Rovers uh, from in our academy. Um, we've shown uh, philosophies and methodology.
นะครับเรื่องของกระบวนการแล้วก็ปรัชญาการเล่นของสโมสรที่เราทำที่ Bristol Rovers นะครับสำหรับกลุ่ม Academy
So we've shown examples of different types of training sessions, and again, similar to Burnley, they've had an opportunity to, to deliver, um, and we can showcase some of the things we do, and hopefully they can take back some of the examples and lessons learned back to their clubs and schools.
นะครับรูปแบบการฝึกใหม่ๆที่หลากหลายครับทั้ง Bristol และ Burnley ก็เหมือนกันแล้วก็หวังว่าโค้ชทุกท่านที่เข้าร่วมจะนำไปปรับใช้กับเด็กๆที่ Academy ที่โรงเรียนนะครับ
The Thai coaches have been really engaged. It's been fun working with them, and they've asked lots of questions, which is a real enthusiasm to them to help their co- the coaches and the players in Thailand develop further.
นะครับโค้ชชาวไทยทุกท่านที่เข้าร่วมนะครับมีมีส่วนร่วมมีความกระตือรือร้นถามคำถามตลอดซึ่งสำคัญนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้จะนำไปปรับใช้กับผู้เล่นของเรา
ก็เหมือนอย่างทุกปีที่ผ่านมานะครับ คือเราคงไม่ได้จะฝึกให้เด็กไทยไปบอลโลกนะครับ แต่เป็นการสร้างพื้นฐานสร้าง basic grassroots ขึ้นมานะครับ โดยผ่านกีฬาฟุตบอลเป็นหลัก แล้วก็มีโค้ชมาเรียนจากชาวต่างชาติ สิ่งที่ได้ได้ท่านได้รับฟังไปสักครู่นี้คือไม่ใช่เรื่องของ skill เทคนิคอย่างเดียวนะครับ มีเรื่องของ we we talk about nutrition นะเรื่องของโภชนาการเรื่องของเอ่อวินัยเรื่องของระเบียบ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับเยาวชนไทยที่ต้องเติบโตไปในอนาคต เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องปูพื้นฐานไปพร้อมกัน เพราะฉะนั้นถามว่าความสำเร็จโครงการนี้ก็คือว่าการที่ได้มีโค้ชเข้ามาเรียนรู้นะครับปีละ สามร้อยหกสิบ ท่านไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผ่านมา ห้า ปีก็เป็นประมาณ พันแปดร้อย คนละ เราก็ยังทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าทุกครั้งที่ผ่านมาประสบความสำเร็จในเชิงของการที่ได้โค้ชออกไปสู่สนามไปสู่โรงเรียนสู่ academy แล้วได้ทำงานต่อได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กๆครับ ก็ขอให้ช่วยกันติดตามแล้วก็เอาใจช่วยฟุตบอลไทยด้วยนะครับ เราก็จะประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว